ครับคุณผู้ชมครับ ผมมีปั๊มโรบิน อี วาย ศูนย์แปด อยู่ตัวหนึ่งสภาพสวยเลยนะครับ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ ตัวนี้เป็น สี่ จังหวะนะโรบิน สี่ จังหวะนะครับ น้ำโข่ง หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ เข้าออก หนึ่งจุดห้า นิ้ว ตัวนี้ก็ประมาณ สองแรงนะ อี วาย ศูนย์แปด เนี่ย สี่สิบ มิลลิเมตร สี่สิบ มิลลิเมตร ก็คือ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ อันนี้ก็ยังมีน้ำค้างๆออกหน่อยหนึ่ง เทสน้ำให้แล้ว นะครับ เครื่องเดินนิ่มๆเลย ปริมาณน้ำที่ออก นะครับ ปริมาณน้ำที่ออกประมาณ สองร้อยห้าสิบ ลิตรต่อนาทีนะครับ ทางเข้า หนึ่งจุดห้า ออก หนึ่งจุดห้า สองร้อยห้าสิบ ลิตรต่อนาที สวยเลย โรบิน อี วาย เครื่องนิ่มมากเลย น้ำหนักก็ไม่มากนะครับ คุณผู้ชมครับ น้ำหนักไม่มาก กดดับ นี่ นะครับ เผื่อใครต้องการ หนึ่งจุดห้า นิ้ว เขาเรียกปั๊มกระเช้านะครับ เป็นกระเช้า สี่พันแปดร้อย บาทรวมส่งนะครับ ขายพอๆกับตัวเล็กๆเลยที่เป็นสีจังหวะเลย ในปลั๊กหัวเทียนเป็นอย่างนี้นะ ปิดได้ เบนซินนะครับ เบนซินล้วนนะครับ สวยๆ มือสองจากญี่ปุ่น อ่า เผื่อใครสนใจนะครับ สี่พันแปดร้อย รวมส่งครับ สวัสดีครับ